140นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้155ก็ได้นะครับผม ได้หมดนะครับ ทางร้านเรามีเครื่อง140ติดไดสตาร์ทมือหมุน155มือหมุนไดสตาร์ทนะครับมีครบนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับ เสียงก็นิ่มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ครับ ทีนี้เป็นเกียร์ low นะครับลงล่างคือ low วิ่งช้าครับผม นี่ครับเดี๋ยวช่างใหญ่เราขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับ โอ้ยดังมาดีเลย <laughs>
คือครับเอ้ยมันคือครับหลาย
ใส่เสื้อ
โอ้ยเสียธรรมดา
เรารู้งานเนี่ยนี่ รู้งานครับ มือต้อง เอาแบบจวดๆให้เบิ่งไงเด้อ ฮะเอาจังไงนะตรงจวดนะ จวดๆจังไงนะ ปั่นโรตารี่ได้ป่ะนี่ ปั่นติดป่ะ ปั่นให้เบิ่งได้ไหม ปั่นได้ป่ะ เดี๋ยวช่างปั่นโรตารี่ให้ดูนะครับ เนี่ยครับโอเคครับปั่นแล้วครับ นี่ลองมากไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ติดกับถนนเลยครับ โรตารี่นี่ขนาดความกว้าง1 เมตรนะครับผม ติดบางโคนบ่ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังครับนี่ กำลังปรับตั้งเกียร์อยู่นะครับ ปรับตั้งเกียร์นะครับแป๊บหนึ่งครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับผม เดินหน้าจะจวดได้ป่ะเนี่ย โอ้ โอเคโอเค นะครับนั่งเวลานั่งขับสบายนะครับ โอ้หมุนล้อหมุนกลับบ่ <laughs> เหยียบไปได้ไหม <laughs> ล้อดิดกลับนะครับ ระวังด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าเกียร์โลเดินช้านะครับทีนี้ นี่ ก่อนส่งลูกค้านะครับลองเครื่องก่อนนะครับผม ลองเครื่องลองเช็คดูให้ละเอียดนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัด ศรีสะเกษครับผม โทรมาสั่งซื้อ เมื่อเช้าเองนะครับ นะครับเวลาเลี้ยวก็ กำเลี้ยวแล้วก็บิดล้อนิดนึงนะครับบิดล้อแบบ <coughs> นี่ครับบิดล้อนิดนึงเวลาเลี้ยวนะครับ เลี้ยวออกมาครับ <coughs> บิดขานิดนึงนะครับแล้วก็กำเลี้ยวด้านซ้ายนะครับผม มันก็จะหมุนรอบไปเลยครับ ใช้งานง่ายนะครับทำความเข้าใจกับ ตัวเครื่องยนต์ตัวหางแป๊บหนึ่งนะครับก็เราก็ถ้าคุณเคยก็ใช้ง่ายครับผม แรกๆหน่อยก็จะใช้ยากหน่อยนะครับเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวถอยหลังเข้าร้านนะครับทีนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัว สำหรับ ติดต่อใส่กับโครงชุดโครงผานนะครับผม ตัวนี้เราก็
กำลังตัดประเก็นให้
ตัดประเก็นให้ลูกค้าเลยนะครับนี่ เพราะว่าอันนี้ประเก็น มากับตัวเครื่องนะครับแต่ว่า ถ้าเวลาถอดออกมานี่ คิดว่าประเก็นน่าจะขาดนะครับ ก็เลยตัดประเก็นสำรองไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับตัวต่อ ถอดโรตารี่ออกก็ใส่ตัวนี้ครับแล้วก็ใส่ชุดผานต่อไปเลยครับ นี่นะครับ คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับ
นี่สลักมันอยู่นี่
นี่ครับประมาณนี้ครับ
นี่สลักมันนี่
ทางร้านก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับช่างเราเดินทางทั่วไทยอยู่แล้ว นี่ครับช่างใหญ่เราเนี่ย <laughs> ยกโป้เลย
เอ้ย
<laughs> ไปทุกวันนะครับไม่ค่อยอยู่ร้านหรอกครับส่งทุกวัน
เก็บกองเลยแพ็คเลย
นะครับ
มาลูก
ส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ